อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนหกทับหนึ่งทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเฉลยนะครับ โอเน็ต หกสิบ นะครับ เรื่องต่อจากครั้งที่แล้วเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ข้อที่สองนะครับ อ่ะก็มาดูกันนะครับ ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าจงหานะครับ เอ่อจำนวนจริงบวก a จำนวนจริงบวก a แสดงว่าคำตอบต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เราก็เช็คที่ choice เนี่ยไม่มีจำนวนเต็มลบเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเราก็แต่ว่าถ้าเกิด a มันมีหลายค่า เราก็เลือกค่าที่เป็นบวกนะครับ เราก็มาทำการจัดรูปนะครับ สมการก่อน a กำลังลบหนึ่งส่วนสองเราก็เขียนปกติครับ a กำลังลบหนึ่งส่วนสองแต่ ฐานเหมือนกันนะครับ คูณกันนำเลขยกกำลังมาบวกกันนะครับครูก็เลยบวกเป็น สามส่วนสองนะครับสิบหกก็คือสี่ยกกำลังสองแล้วทั้งหมดมันยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองอยู่ ยี่สิบเจ็ดนะครับก็คือสามยกกำลังสามแล้วทั้งหมดมันยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามอยู่ เรื่องนี้ก็วัดเรื่องเลขยกกำลังล้วนๆเลยนะครับ สมบัติทั้งหมดเลย ห้าก็คือห้าครับเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบสามแล้วก็หมุนกลับเป็นสองยกกำลังสามนะครับ สองก็ได้สองเศษหนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งนะครับ อ่ะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง แล้วก็เลขยกกำลังมาบวกกันนะครับก็กลายเป็น a อะไรเนี่ย ลบหนึ่งส่วนสองบวกสามส่วนสองก็ได้สองส่วนสองนะครับก็ได้หนึ่งนั่นเองบวก นะครับสองตัดสองก็สี่กำลังลบหนึ่ง สี่กำลังลบหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ แล้วก็สามตัดสามเนาะก็ได้คูณกับสามนะครับ เนื่องจากสถานที่อ่านครูก็ไม่ได้เงียบมากครับก็อาจจะมีเสียง ต่างๆรบกวนเข้ามาบ้างนะครับก็ขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ อ่าห้านะครับสองกำลังสามเป็นแปด แปด ห้า สี่สิบครับบวกสองเนาะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองครับ a ก็บวกกับสามส่วนสี่ส่วนด้วย สี่สิบสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับแล้วมันก็จะมีเสียงปากกาเขียนนิดนึงนะ เราก็ย้ายสี่สิบสองไปครับสี่สิบสองเนี่ยหารอยู่แล้วย้ายไปคูณกับหนึ่งส่วนสองก็ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สามส่วนสี่เนี้ย บวกอยู่ครูก็ย้ายไปลบ นะครับ ครูก็ทำส่วนให้เท่ากันครับ ก็เอาสี่คูณก็เป็นสี่ สอง แปด แปดสิบสี่ลบสาม a เดียวก็เท่ากับแปดสิบเอ็ดส่วนสี่เนาะ โอเคก็มีตรงคำตอบนะครับ แปดสิบเอ็ดส่วนสี่แล้วก็กาแปดสิบเอ็ดส่วนสี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ข้อไหน ครูมีสอนผิดหรืออะไรนะครับอันนี้ก็ทักแจ้งมานะอันนี้ก็จะจบ นะครับข้อที่ สองนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาต สองข้อแล้วกันนะครับคลิปละสองข้อแล้วกันนะครับเวลายังได้อยู่นะอ่าทีนี้มาดูข้อที่สามบ้างนะครับข้อที่สามเขาบอกว่า นิพจน์นะครับนิพจน์ ของ ข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็มาเช็คดูนะครับจริงๆแล้ว เราเช็คง่ายมากเลยการถอดรากนะครับการถอดรากก็คือจะเป็นบวกเท่านั้นนะครับก็คือสมบัติของมันก็คือรากที่ x เนี่ย กำลังสองนะถอดออกมามันต้องจะเป็น f x เนาะ ก็คือเป็นจำนวน บวกอะนะเป็นจำนวนบวกประมาณนี้อ่ะ เราก็มาดูตรงนี้ก่อนอ่ะเราดูที่ยี่สิบห้าครับ เนี่ยมันถอดได้เท่าไหร่แน่นอนเลย ยี่สิบห้าถอดได้เท่าไหร่ห้านะครับอ่ะ อันนี้รูทนอกนะแต่ว่าจริงๆแล้วรูทในเนี่ยมันต้องถอดออกมาก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอ่อ เท่ากับอย่างนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวครูเขียนจบอ่ะเท่ากับก่อนเนาะรูทมันต้องถอดรูทก่อนรูทก่อน ยี่สิบห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ สองหกห้าอ่ะอะไรคูณกันได้สองหกห้า อืม สาอ่ะยี่สิบห้าแล้วใช่ป่ะยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าอ่ะพอยี่สิบห้าดึงออกมาได้ยี่สิบห้าปกตินะครับ อ่ะอันนี้คือครูดู ตัวนี้อยู่นะครับตัวใดนี้อ่ะยี่สิบห้านะครับ น่าจะเห็นอยู่นะ โอเคอ่ะ จากนั้น x กำลังหกอะครับมันก็คือมี x หกตัวสามสองดึงหนึ่งก็ดึงได้เท่าไหร่ครับ สามตัวแต่ว่าดึงสามตัวออกมามันจะต้องเป็นลบไม่ได้นะครับเราก็ต้องใส่ f x กำลังสามไว้เพราะเป็นเลขคี่นะครับส่วน y อ่ะ y มีสี่ตัวดึงออกได้ y กำลังสองไม่ต้องใส่ f เพราะว่า เอ่อมันเป็นบวกอยู่แล้วยกกำลังสองนะครับอ่าจากนั้น เราก็จะดึงได้แล้วยี่สิบห้านะครับเราก็ดึงยี่สิบห้าออกได้เลยแบบสบายใจนะครับอ่า แล้วก็ y เนี่ยเราดึง y กำลังสองมา ดึง x ก่อน x มีสามตัวใช่ป่ะ x มีสามตัวเพราะฉะนั้นดึง x ออกอ่ะ ก็ดึงได้สองตัวถูกไหมสามสองดึงหนึ่งนะครับสามสองดึงหนึ่งก็ดึง x ตัวหนึ่ง ใช่ไหมลูกมี x สามตัวก็ดึง x ออกมาได้ตัวหนึ่งก็ต้องใส่ f x อ่า y ก็ ต้องใส่ f y เหมือนกันเพราะว่า y กำลังสองแต่ใน root เนี่ยก็ต้องมี f x เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันมี x สามตัวมันต้องเป็นบวกอ่ะมันเป็นลบไม่ได้อ่ะ นะครับอืมเพราะมันอยู่ในแอปเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือเท่าไหร่ครับ มีไหมเอ่ย จริงๆอ่ะมันก็รวมได้เป็นยี่สิบห้า f x y root f x นะครับก็ตรงกับข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับตรงกับข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อืมโอเค นะอย่างที่ครูบอกถ้าเจอประเด็นไหนที่ครูครูตกหล่นอะไรอ่ะนักเรียนก็บอกครูได้นะครับครูไม่มีปัญหานะ อ่ะคลิปนี้จบสองข้อก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่ออีกสองข้อนะครับ